ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเอกชัย channel เนาะ มื้อนี้สิมารีวิววิธีการเฮ็ดไอ้น้ำปั่นเนาะ น้ำปั่นจากมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มันสุกแล้วเนาะ เฮาสิมาปั่นเฮ็ดน้ำไว้ใส่น้ำแข็งกินแก้กระหาย หรือว่าสรรพคุณมีหลายอย่างพี่น้อง เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มหัศจรรย์เพิ่นว่าเนาะ มีคุณค่าทางยาหลายอย่างอยู่เนาะ เกี่ยวกับความดัน พวกความดัน พวกไอ้อิหยังต่างๆ เนาะ ตามตำราแพทย์เพิ่นเว้าไว้เนาะ อันนี้ก็คือหมากสุกของไอ้หมากม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง คันสิปล่อยให้มันร่วงโรยไปซื่อๆ ก็บ่มีประโยชน์หยัง ก็เลยสิเอามาเฮ็ดเป็นน้ำปั่นพี่น้อง น้ำปั่นกรองเอาแต่น้ำแล้วก็สิใส่ เอาไว้แช่เย็นไว้ใส่น้ำแข็งกินยามเฮากระหายยามอันอยากเนาะ ประโยชน์ของมันมีหลายอย่างเนาะ สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง ขณะนี้กำลังสุกเต็มต้นเลยเนาะ หน่วยดำๆ มันนี่ล่ะพี่น้องที่มันสุกเนาะ เฮาก็เก็บเอา เลือกเอาแต่เฉพาะหน่วยที่มันสุกแล้ว หลังจากเก็บมาได้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ประมาณ 1 โลเนาะ 1 โลนี่เฮาก็จะไปปั่น สามารถเฮ็ดเป็นน้ำปั่นได้ประมาณขวดละลิตรกว่าๆ นี่ 2 ลิตร 2 ขวดเนาะพี่น้อง หลังจากได้มาแล้วก็มาทำความสะอาด ล้างสิ่งสกปรกออกซะก่อนพี่น้อง ล้าง ล้าง ล้างออก เพราะว่าเฮาสิได้ใส่เครื่องปั่นเนาะ ทำความสะอาดออกแล้วเฮาก็จะเตรียมอุปกรณ์ เตรียมแนวปั่นแนวหยังไว้เนาะ ขณะนี้ก็ทำความสะอาดซะก่อนพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละ ลูกที่มันสุกแล้วก็เป็นสีแดงเนาะ แดงคล้ำๆ ไปทางดำพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่น อันนี้ล่ะ คือว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง สรรพคุณทางยาเพิ่นก็บอกว่าในมีหลายๆ อย่างเกี่ยวกับความดัน เกี่ยวกับอิหยังต่างๆ เนาะ มันหลายอย่างนะ บ่สามารถที่จะละในว่ามีหยังแหน่หยังแหน่พี่น้อง ตามตำราที่เฮาเปิดเบิ่งอยู่ในแผนตำราแพทย์ แผนยา แผนโบราณว่าง่ายซะ มันเป็นยาหลายๆ อย่างเนาะ หลายขนาน ก็เห็นแต่เขาเจ้า เด็กๆ น้อยที่ว่าเป็นแผลเป็นหยังนี่ก็เอายางมันนี่เนาะ เอายางแล้วมา เอายาง เอาหน่วยสุกมันนี่ไปทาตรงแผลนั่นก็เฮ็ด ทำให้แผลแห้งไวเนาะ เห็นแล้วใส่ หรือว่าประโยชน์มีอยู่นี่ก็คือเครื่องมือที่เฮาตะเตรียมไว้เนี่ยก็มีเครื่องปั่น แล้วก็มีกระชอนกรอง แล้วก็น้ำเปล่าเนาะน้ำฝนเปล่าน้ำเตรียมเฮาเตรียมไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องหลังจากเตรียม อุปกรณ์แล้วก็จะทำการปั่นละบัดนี้ การปั่นเนี่ยเขาก็จะปั่นอยู่ประมาณ2เที่ยวพี่น้องปั่นแล้วก็เติมน้ำ ปั่นแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนี่นะคือเขาปั่นพี่น้อง มันก็จะออกมาประมาณนี้เขาก็ ปั่นแล้วเขาก็กรองเอาแต่น้ำมันเนาะ กรองเอาจนว่าบ่มีตะกอนพุ่นล่ะพี่น้องกรอง2เทื่อ3เทื่อเนาะ ปั่น หลังจากกรองเอาแล้ว ขั้นสุดท้ายเขาก็ใส่ผ้าขาวกรองอีกทีหนึ่งบ่ให้มีตะกอนจักเม็ดล่ะพี่น้อง เป็นน้ำ น้ำ เข้มๆน้ำ บ่มีตะกอนหยังจักอย่างพุ่นล่ะพี่น้องมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ เอาไปต้มไปเคี่ยวเนาะ ต้ม ขณะนี้กำลังปั่น ให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาน้ำ ก็จะประมาณนี้เนาะวิธีการเนาะบ่มีหยังหลายเนาะตาม ภูมิปัญญาบ้านๆเฮานี่ล่ะเฮ็ด ใส่เครื่องปั่นนี่ล่ะ ง่ายอยู่พี่น้องการปั่นอะไรง่ายอยู่เนาะ หลังจากปั่นแล้วก็จะน้ำก็จะประมาณนี้พี่น้องเฮากรองเอาแต่น้ำมันเนาะ นี่มันข้นยังข้นอยู่เฮาต้องเติมน้ำเข้าไปอีกพี่น้อง เติมน้ำเข้าไปอีกแล้วจังค่อยกรองเนาะ เพราะว่าคันว่าซั่นมันกรองบ่ลงเพราะว่าตะกอนมันเยอะมันหนาพี่น้องตะกอนมันหลายเนาะมันเฮ็ดให้มันหนืด เฮาก็เติมน้ำลงไปแล้วก็ ใช้กระชอนกรองเอาเนาะเอากรองเอาแต่น้ำมัน กรอง2-3เทื่อพุ่นละหลังจากนั้นก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผ้าขาว กรองเอาแต่น้ำบริสุทธิ์พี่น้องขณะนี้เราก็กรองซะก่อนใส่กระชอนกรองเอาน้ำมันออกไปซะก่อนแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายจังเอากระชอน จังเอาผ้าขาว รองอีกทีหนึ่งจังกรองเอาน้ำมันเนาะอันนี้มันหนืดแห้งพี่น้องเพราะว่ามันน้ำมันข้นเนาะ เราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆเนาะ นี่คือการเฮ็ด ไอ้น้ำปั่นจาก หมากมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง วิธีการก็บ่มีหยังหลายหรอกก็ประมาณนี้ล่ะ ขณะนี้ก็ กรองเอาแต่น้ำมันหลังจากปั่นแล้วเนาะ มันหนืดมันเหนียวมันหลายพี่น้องมันหนาแน่นหลายมันก็กรองยากเนาะเพราะว่าขนาดกระชอนเฮาตา บางใหญ่มันก็ยังลงยากอยู่เนาะ เพราะว่ามัน มันข้นแฮง คนจั่งใดก็บ่อันนั้นพี่น้อง เพราะว่ามันข้นหลายเนาะ เอาน้ำผสมไปเรื่อยให้มันจางๆ เนาะ หลังจากกรองได้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็ยังข้นอยู่เนาะ ถือว่าผ่านการกรอง เอาผ้ากรองเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เฮาก็เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยแล้ว เฮาก็จะเอาค้างไฟละบัด ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาค้างไฟพี่น้อง ต้ม ว่าง่ายว่าต้มให้มันสุกนั่นนะ นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง การเฮ็ดก็บ่มีหยังหลายนี่ นี่ละ 1 กิโลจะได้ประมาณนี้พี่น้อง ได้น้ำส่ำนี่ละ ประมาณ 2 ลิตรกว่าๆ เนาะ หลังจากต้มไปมันเดือดจักหน่อย เฮาก็เติมน้ำตาล เติมไอ้เกลือไปจักหน่อยเนาะ เติมเกลือไปหน่อยหนึ่ง น้ำตาลจักครึ่งโลเนาะ ครึ่งโล บ่ให้มันหวานหลาย พอแต่ว่าให้มีรสนิดๆ เนาะ หวานนิดๆ หนึ่ง แล้วก็เพราะว่าน้ำ พอให้มันได้ตัดไอ้ความเปรี้ยวของน้ำมันเนาะ ปกติแล้วมันจะเปรี้ยวแฮงพี่น้อง มันสุกนี่แฮงเปรี้ยวหลาย ส้มหลายเนาะ น้ำตาลประมาณครึ่งโล แล้วก็เกลือประมาณช้อนหนึ่งเนาะ ขณะนี้ก็เดือดแล้วพี่น้อง เริ่มเดือด เฮาก็ตัก เอาทัพพีตัก ถ้าที่ตะเล่มันว่าซะ ที่มันฟองขึ้นเนาะ ตักออก หลังจากสุกแล้ว เฮาก็เอาปรุงลงแล้ว เฮาก็ไปกรองอีกทีหนึ่งพี่น้อง กรองให้มัน ให้แต่น้ำใสๆ นี่ก็รอให้มันเย็นแล้ว หลังนั้นก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือกรองแล้ว แล้วก็คือบรรจุขวดแล้วก็พร้อมที่เอาไว้กินได้แล้วพี่น้อง นี่ก็บ่มีหยังหลายแล้ว สำหรับวิธีการก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดไว้กิน ผู้ใดมี บ่ควรที่อันนั้นก็เอามาเฮ็ด มันได้ประโยชน์ ได้วิตามินซี ได้ โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง คุณค่าของอันเนาะ คลิปหน้าพุ้นละพี่น้อง พ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะ สวัสดี